หนังสือเสียง นาวาชีวิต ป้าพิกุลมโนเจริญ ปริศนาธรรมของชีวิต ชีวิตของคนเราทุกคนเปรียบเสมือนเรือ เราต้องพายเรือลำนี้ข้ามฝั่งแม่น้ำ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่และยาวไกล มีแต่ภัยอันตรายที่น่ากลัวมากทั้งกลางวันทั้งกลางคืน และทุกวินาทีของชีวิต เราจะสามารถข้ามผ่านพ้นมรสุมชีวิตของการเวียนว่ายตายเกิด จากภัยในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ได้อย่างไร ความทุกข์ ความเศร้าโศก ความพลัดพราก ความผูกพัน ความปวดร้าวขมขื่น ความผิดหวังซึมเศร้า และโรคภัยไข้เจ็บ ก็รุมเร้าอยู่ตลอดเวลา นี่คือกงกรรมกงเกวียนของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง เพราะความไม่รู้ เกิดเป็นพ่อก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้ เกิดเป็นแม่ก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้ เกิดเป็นลูกก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้ เกิดเป็นหลานเป็นเหลนก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้ หนีไม่พ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ สืบทอดกันมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า หาที่สุดไม่ได้ ขออุปมาเป็นปริศนาธรรมของชีวิต กายเปรียบเสมือนเรือ ใจเปรียบเสมือนคนพายเรือ สติสมาธิปัญญาเปรียบเสมือนไม้พาย เรือลำนี้จะขาดคนพายหรือขาดไม้พาย ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดอันใดอันหนึ่ง เรือก็จะแล่นไปไม่ได้ เรือจะลอยตามกระแสคลื่น กระแสลม อย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ก็จะล่มแตกสลายกลางมหาสมุทร ชีวิตคนเรามีกายกับใจ ธรรมชาติให้มาดีและครบทุกอย่าง มีกายที่สมบูรณ์สวยงาม มีความสามารถ มีพรสวรรค์ต่างๆมากมาย คนแต่ละคนมีคุณสมบัติพิเศษหลายด้าน น่าอัศจรรย์มาก นี่คือชีวิตภายนอก นี่คือส่วนของกาย ส่วนใจหรือชีวิตภายใน ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและประณีต เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถควบคุมจิตใจได้ก็คือ สติสมาธิปัญญา คุณค่าหรือประโยชน์ของสติสมาธิปัญญา คือทำให้จิตใจเข้มแข็ง หนักแน่น มั่นคง อดทน อดกลั้น ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค หรือมรสุมร้ายทั้งหลายทั้งปวงได้ ผู้มีสติสมาธิปัญญา สามารถนำมาใช้ได้ทุกกรณี ทุกเวลาและทุกชนชั้น ณ ปัจจุบันนี้ที่เรามีปัญหาซับซ้อน แก้ไขไม่ได้ เพราะขาดสติสมาธิปัญญาเท่านั้น คนเราส่วนมากจะเก่งแค่ไหน จะโด่งดังขนาดไหน พอเจอความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง ความไม่จีรังยั่งยืน ก็เสียใจ ซึมเศร้า ปวดร้าว ขมขื่น น่าชื่นอกตรม นี่คือมรสุมชีวิตที่น่ากลัว เราท่านทั้งหลาย ให้หันกลับมามองตัวเองดีๆ และถามตัวเองสักนิดว่า เราต้องการอะไรกันแน่ ชีวิตที่ผ่านมา เราได้อะไร ความทุกข์หรือความสุข หาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ ถ้ายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ เราก็ยังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริง แล้วเราก็จะเปรียบเสมือนเรือที่ขาดไม้พาย ในที่สุดเรือก็จะมาล่มสลายกลางมหาสมุทร เกิดมาเรามีอะไรมา ตายไปเราจะเอาอะไรไป เราท่านทั้งหลาย อย่ามัวประมาทอยู่เลย ตรวจสอบตัวเองให้ดีๆ ให้รีบมาเติมสติสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์ ให้เข้าถึงความรู้พร้อม รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ชีวิตของเราจะปลอดภัยจากมรสุมร้าย หรือปัญหาทั้งหลายทั้งปวง จะพบกับความสุขที่แท้จริง อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สุขใดในโลกไม่เท่าสุขจากความสงบ